ลองเข้าไปดูดีกว่า,าจา้ะขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับหลบทั้งเจ้าท,ที่เลยครับเหมือนโดนโล,ล,ลากเลยอ่ะออมันยาวไปหลังตลาดนี่มันลอยเลือดนี่ใช่แล้วครับไปทางยาวเลยยาวไปถึงริมน้ําหลังตลาดไงจา้าโทรถามพิสูจน์หลักฐานให้ผมทีสิว่าลอยเลือดนี่เป็นของใครได้ความยังไงรายงานผมด้วยนะเดี๋ยวผมจะไปตรวจดูบริเวณรอบๆก่อนครัรบผู้กอง ขออนุญาตครับผู้กองพิสูจน์หลักฐานบอกมาว่าต้องใช้เวลาในการตรวจอย่างน้อย3วันครับถึงจะทราบผล3วันเลยเหรอครับและที่สําคัญเจ้าที่ที่เกิดเหตุได้รายงานว่าปอกกระสุนที่พบตกอยู่บริเวณนี้จากการตรวจสอบแล้วเนี่ยเป็นชนิดเดียวกันกับที่ใช้สังหารผู้ตายครับนั่นไงครับเจ้าที่มาพอดีขออนุญาตครับ เราพบหลักฐานอีกสองชิ้นตกอยู่บริเวณใกล้เคียงครับอะไรเป็นอาวุธปืนพกสั้นชนิดบาร e เรตา9มมครับบรรจุกระสุนเต็มแม็กและเป็นชนิดเดียวก,กันกับที่ใช้สังหารผู้ตายครับกับอีกอย่างหนึ่งคือถุงมือคาดว่าน่าจะเป็นของคนร้ายที่ใช้ก่อเหตุจากการตรวจสอบเบื้องต้นแล้วดูเหมือนว่าคนร้ายจงใจทิ้งหลักฐานเอาไว้ครับจงใจทิ้งหลักฐานเนี่ยเหรอแล้วเทคดูเด้ยังว่าเป็นปืนของใครเช็คแล้ครับ ปืนได้ถูกขึ้นทะเบียนในชื่อนายบัญชาศาสตร์สูงส่งคือเสียทรงเจ้าของตลาดอืมแสดงว่าจุดเกิดเหตุต้องเป็นที่นี่แน่นอนคนร้ายจะลากศพไปโยนทิ้งน้ําก่อนจะลอยไปติดฝั่งและมีคนมาพบน่าสงสัยจริงๆใครกันที่กล้าฆ่าคนกลางตลาดโดยที่ไม่มีใครเห็นหรือว่าจะเป็นเสียทรงจริงแล้วขอทานนั้นมันเกี่ยวอะไรทําไมถึงมีสมุดร,รายชื่อลูกนี่แล้วไปอยู่ที่ขอทานได้ยังไง สมุนจนเป็นของใครกันแน่นะที่สําคัญทําไมคนร้ายอย่างจงใจทิ้งหลักฐานเอาไว้ผู้กองครับอีกอย่างหนึ่งที่เราพบคือถุงมือมีรอยคราบเลือดติดอยู่ด้วยครับอืมดีงั้นรีบส่งไปให้กองพิสูจน์หลักฐานพิสูจน์โดยด่วนเลยนะผมต้องการทราบผลเลือดในตลาดว่าเป็นของใครรวมถึงรอยนิ้วมือแฝงบนปืนและเลือดที่ติดอยู่ในถุงมือด้วยเผื่อจะมีหลักฐานชี้ชัดไปถึงตัวฆาตกรได้อืมแล้วต้องใช้เวลาเท่าไหร่กว่าจะทราบผล ประมาณ3วันครับดีงั้นจัดการตามที่ผมบอกนะครับจะผมพอจะได้ตัวผู้ต้องสงสัยแล้วเราไปบ้านเสียทรงกัน บ้านหลังนี้แหละครับผู้กองตาตาตาลัวตาลัวมาท่ามาเสียทรงอยู่ไหมขอเข้าพบเสียทรงหน่อยไม่ได้งั้นจับแรงงานต่างด้าวคนนี้ไปเลยไหมครับผู้กองอาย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 า,ยา,ยาจ่าเราเลยนะายาเราเรากลัวแล้วเข้าเข้ามาก,ก็ได้เข้ามาเสียเสียอนุญาตแล้วก็ <c oughs> แค่เนี้ยเมื่อคืน แถวนี้ฝนตกมากเลยสินะใช่เมื่อคืนนะฝนตกหนักมากเลยแต่เสียทําไมออกไปข้างนอกบ้างอีกก็ไม่รู้อืมแล้วเสียออกไปไหนมาเมื่อคืนไม,ไม่ไม่รู้เสียเสียไม่ได้บอกกว่ากว่าจะกล่าวมาเช้าแน่เสียเสียคะมีมีโคมาหาสวัสดีครับเสียอ้าวคุณตำรวจมีธุระอะไร ถึงได้บุกกันมาที่นี่เราได้รับแจ้งว่ามีคนพบศพยามเฝ้าตลาดของเสียยามเฝ้าตลาดอย่างนั้นเหรอแล้วผมไม่เกี่ยวอะไรด้วยก็จากการที่เราตรวจสอบพื้นที่เนี่ยเราพบอาวุธปืนตกอยู่บริเวณที่เกิดเหตุและปืนนั้นก็เป็นปืนของเสียครับนี่คุณจะมากล่าวหาผมฆ่าคนตายอย่างนั้นเหรอผมไม่ได้ทำอะไรผิดอย่าก,กล่าวหากันดีกว่าปืนของผม ยังอยู่ในลิ้นชักเลยนี่ไงปืนปืนผมหายไปไหนเห็นไหมล่ะครับเสียผมไม่ได้กล่าวฮะเพราะหลักฐานพุ่งเป้าไม่ได้เสี่ยงจริงอืมแล้วเสียคุ้นกับสมุดเล่มนี้หรือเปล่าล่ะเฮ้ยนี่พวกคุณไปวันมาจากไหนเราบังเอิญได้มาจากขอทานคนหนึ่งขอทาน คุณจะบ้าหรือไงขอทานเจ้าของบ้าๆอย่างนี้มาจากไหนผมไม่ได้กล่าวหาครับในฐานะที่เสียเป็นเจ้าของตลาดเนี่ยถ้าเสียบริสุทธิ์ใจจริงทางเราขอความร่วมมือเชิญเสียไปสอบปากคําที่โรงพักครับอย่างนั้นก็ได้ผมจะไปกับพวกคุณอย่างนั้นผมขอถามถึงลูกน้องเสียคนหนึ่งคนที่ชื่อในโชคตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนอ๋อในโชคนั่นเหรอเมื่อคืนผมใช้ให้มันไปหาของที่ออฟฟิศในตลาด เด็กขาวไปกินเหล้าอยู่กับไอ้เลิศกว่าจะกลับมาได้อะผมก็รอมันสะดึกแล้วตอนนี้เขาอยู่ไหนแล้วครับป่บานนี้ผมยังไม่เห็นหัวมันเลยพวกคุณลองไปตามมันดูที่บ้านสิจะงั้นผมมอบหมายให้จ่าไปตามหาตัวไอ้โชคมาภายในวันนี้นะผมจะไปสอบปากคำมันเองผู้ก,กองครับผู้ต้องสงสัยทั้งสองคนมาถึงแล้วครับผู้ก,กองจะสอบปากคำใครก่อนดีครับอืม ตัวทั้งสองคนไว้ให้ดีนะอย่าให้ทั้งสองคนพบกันได้ผมไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นครับผมจะสอบปากคำ